แฮก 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 วันนี้ก็ไม่โดนเหมือนเคย วันนี้พอกันแค่นี้ เพราะเหตุใดเจ้าถึงได้ใจร้อนนัก แม้แต่ตอนนี้ลมหายใจของเจ้าก็ยังแปรปรวนอยู่เลย ทุกครั้งที่ข้าเห็นเจ้าฝึก เจ้าทำท่าเหมือนกำลังโดนบางอย่างไล่ตามอยู่ ขนาดนั่งพักอยู่แท้ๆทำไมถึงยังปล่อยตัวสบายไม่ได้อีก เขามองเราออก เราอุตส่าห์พยายามไม่ใจร้อน แต่ทุกครั้งที่หลับตา ก็เห็นแต่หน้าของอาจารย์ ทุกครั้งที่นึกถึงหน้าศัตรูก็ทำให้อยู่ไม่สุข ถ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องตอบข้าก็ได้ ท่านเจ้าสำนัก เรียกข้าว่าอาจารย์ อาจารย์ แล้วทำไมท่านถึงได้ใจร้อนนักล่ะครับ ข้าบอกว่าถ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องตอบสินะ ข้าก็เหมือนกัน ท่านเทพเพคะ เมื่อคืน ข้าเห็นนิมิตจากเจ้ามารสวรรค์รุ่นแรก ว่าอายุของข้าเหลือไม่ถึงปีแล้ว พวกเราต้องแต่งตั้งเทพนารีคนใหม่ แล้วข้าต้องสอนทุกสิ่งอย่างที่เทพนารีควรรู้ให้แก่เธอ แต่เวลาแค่ปีเดียวนั้นสั้นเกินไป ได้โปรดช่วยรีบๆเลือกเทพนารีคนใหม่ด้วยเถอะค่ะ โอ้ ตลอดทั้งชีวิตที่เป็นเทพนารีมาเราไม่เคยเห็นเพลิงเทวาลุกโชติช่วงแบบนี้มาก่อนเลย แต่เราพอจะรู้สาเหตุ ท่านกำลังจะเลือกเทพนารีคนใหม่ เวอเพลิงเทวะ เพลิงอาจจะหล่นลงตรงเทพนารีคนต่อไปเธอผู้นั้นจะกลายเป็นผู้รับใช้เพลิงเทวะกับเจ้ามารสวรรค์ต่อจากเรา วันนี้อากาศสดชื่นดีจริงๆ การฝึกวันนี้เจ้าทำได้ดีมาก แล้วพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิม ท่านเจ้าสำนัก เพลิงเทวะได้เลือกเทพนารีคนใหม่แล้วครับ ดี ข้ากำลังห่วงอยู่เลยว่าเทพนารีคนปัจจุบันจะแก่เกินไป แต่ผู้หญิงที่เพลิงเทวะเลือก เอ๊ะ นั่นมันเพลิงจากตำหนักเทพนารีนี่นา เหมือนมังกรไฟทะยานฟ้าเลย สวยจัง เอ๊ะ ไว้ ลูกไฟนั่นกำลังพุ่งมาหาเรางั้นหรอ มาทางนี้จริงด้วย มันกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆร้อน นี่มันเปลี่ยนทิศทางไล่ตามเรามาเหรอ ไม่นะ อะเร็วมากเลย สมกับที่เป็นถึงเจ้ามารสวรรค์จริงๆ ถ้าเราอยากตามความเร็วของเขาให้ทันกับสืบทอดตำแหน่งมารสวรรค์ต่อเราก็ต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองให้มาก แต่ช่างเรื่องนั้นก่อน ไม่นึกเลยว่าเธอจะถูกเลือกให้เป็นเทพนารี อายอง จะเรียกว่าเป็นเพื่อนก็ไม่เชิง แต่พวกเราก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก พวกเราก็เป็นคู่แข่งกันมาตลอดจนถึงเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ ก่อนที่เธอจะเปลี่ยนไป ตอนเด็กๆเราก็ชอบแข่งขันเหมือนกันนี่นา แต่มันก็นานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยถ้ำมารซ่อนเร้นช่วงแรกๆ เทพนารีงั้นเหรอ เทพนารีเป็นผู้ที่คอยสื่อสารกับเพลิงเทวะเพื่อรับฟังเจตจำนงของเจ้ามารสวรรค์รุ่นแรกและรับใช้เจ้ามารสวรรค์รุ่นปัจจุบัน เจ้าสำนักน้อยอย่างเรามีชะตารับช่วงต่อตำแหน่งเจ้ามารสวรรค์ในอนาคตงั้นเทพนารีที่จะรับใช้เรา เจ้าสำนักไปถึงแล้ว ถ้าอาคารของหน่วยวานรขาวมีโครงสร้างเดียวกับหน่วยมังกรดำของเราชอนอายองที่เป็นหัวหน้าหน่วย ก็น่าจะอยู่บนนั้น แต่แปลกแฮะ มีเพลิงลุกท่วมแท้ๆแต่ตัวอาคารกลับรอบๆไม่โดนเผาเลย ทีแรกนึกว่าตาฝาดไปซะอีก นี่ไม่ใช่เพลิงทั่วไป อาคารไม้ของหน่วยวานรขาวกับธงของหน่วยถูกเพลิงครอบแต่ไม่โดนเผาเลย เหมือนกับว่าเพลิงมันลุกของมันเอง ไฟกำลังปกป้องเธอหรือกำลังขังเธออยู่กันแน่ แต่ดูแล้ว มันคงไม่น่ามีเจตนาทำร้ายเธอ นี่นะเหรอ พลังของเพลิงเทวะ ท่านพระ ท่านเจ้าสำนัก คิดไปเองหรือเปล่านะ เมื่อกี้เหมือนเห็นเจ้าสำนักตัวสั่นเลย ออกมาจากตรงนั้น แต่ว่า เพลิงนั่นไม่ทำลายท่านหรอกค่ะ คุณหนู เทพนารี นั่นก็เพราะเพลิงนี้ไม่ได้มาเพื่อหมายทำร้ายท่านแต่มาเพื่อทักทาย ทักทาย ถูกต้องค่ะ ท่านถูกเลือกให้เป็นเทพนารีคนต่อไปของสำนักมารสวรรค์ ดูเหมือน เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ